สวัสดีครับแฟนเชลซีทุกๆท่านเลยนะครับผมก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Academy of Blue นะครับประจำ สัปดาห์นี้นะครับผมวันนี้เนี่ยพอดีว่าไป เจอนะครับผมนักเตะคนหนึ่งที่ เพิ่งขึ้นมาซ้อมกับชุดใหญ่ไม่นานมานี้เลยนะครับผมเป็น ตำแหน่งในแนวรับนะผมแบ็คขวานะแบ็คขวาวัยสิบเก้าปีนะครับก็คนนี้เลยครับเดอริกอาบูนะครับผมแบ็คขวาวัยสิบเก้าปี มีสองสัญชาตินะครับผมไนจีเรียกับอังกฤษนะครับผมแต่ ในข้อมูลนะครับผมมี ทั้งสัญชาติเยอรมันด้วยนะเพราะว่าครอบครัวก่อนที่จะย้ายมาอังกฤษเนี่ย เขาอยู่ที่ประเทศเยอรมันมาก่อนคือเดอริกอาบูเนี่ยเขาเกิด ที่เยอรมันนะครับผมเมืองเรเกนสเบิร์กที่เยอรมันนะก็เป็นเมือง เป็นเมืองถือว่าเป็นเมืองมรดกโลกเลยนะสำหรับเมืองนี้นะครับผมที่ประเทศเยอรมันนะครับผมนะ เราไปว่ากันนะครับส่วนของประวัติของเขาเป็นยังไงบ้างนะครับผมก็เดอริกอาบูนะครับเกิดเมื่อวันที่สิบแปดธันวาคมนะปีสองพันสามนะครับผมเกิดที่เมืองอย่างที่บอกนะครับเรเกนสเบิร์กที่ประเทศเยอรมันครับหลังจากนั้นเนี่ย ไม่กี่ปีก็ย้ายมาที่อังกฤษนะครับผมยังเด็กๆอยู่เลยนะครับผมแล้วก็ อยู่ที่อังกฤษมายาวมาเลยครับแล้วเชลซีเนี่ยก็ไปดึงตัวมา อยู่ในชุด ยู สิบเอ็ด นะครับผมอายุไม่เกินสิบเอ็ดปีของทีมนะครับผมแล้วก็ เดอ เดอริกอาบูเนี่ย คือตอนนั้นยังอยู่ในสโมสรท้องถิ่นแล้วก็เซ็นเข้ามานะครับผมแล้วก็เนี่ยหลังจากนั้นก็ไต่เต้าขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็เซ็นสัญญาเป็นนักเตะ คือทั้งเล่นฟุตบอลไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วยนะครับผมเป็นนักเตะทุนการศึกษาเลยนะปีสองพันยี่สิบก่อนที่จะเซ็นสัญญานักเป็นนักเตะอาชีพในช่วงปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับผมแล้วก็สัญญาเนี่ยเท่าที่เช็คดูนะครับก็คือจะหมดในฤดูกาลนี้นะครับผมปีสองพันยี่สิบสามที่จะถึงเนี่ยนะครับผม ปีสองพันสิบเก้าเนี่ย ก็ เกือบจะตัดสินใจนะครับเล่นให้กับทีมชาติไนจีเรียนะเพราะว่าเขาสามารถเล่นได้ทั้งเยอรมัน อังกฤษแล้วก็ไนจีเรียที่เป็นสัญชาติเดิมของครอบครัวนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ย ได้ลงเล่นให้กับ ทีมชาติอังกฤษชุด ยู สิบเจ็ด นะครับผมลงไปเล่นไปสองเกมนะครับผมนะก็ ประมาณนี้นะครับผมในช่วง อาชีพของเขานะครับผมสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเซนติเมตรนะครับผมนะ สำหรับเดอริกอาบูนะครับผมถนัดขวานะเป็นแบ็คขวาเล่นสารพัดประโยชน์เลยครับเล่นเซนเตอร์ก็ได้เล่นแบ็คซ้ายก็ได้นะครับผมเท่าที่เห็นนะครับผม แล้วก็เราไปดู สถิตินิดหนึ่งนะครับผมสำหรับเดอริกอาบูนะครับผมก็ ลงสนามให้เชลซีไปทั้งหมดนะครับผมที่ได้นับเป็นสถิติก็คือปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับก็คือลงไป สามสิบห้า เกมนะครับยิงได้สามประตูแล้วก็สี่แอสซิสต์เลยนะครับผมนะก็ ถือว่าพอใช้ได้นะครับผมสำหรับในตำแหน่งแบ็คขวานะครับผมนะลงเล่นให้กับ ยู สิบแปด ในยี่สิบเจ็ด เกมนะครับเนี่ย ยู สิบแปด เลยนะครับผมยิงได้เนี่ยสามลูก แล้วก็สี่แอสซิสต์นะก็คือชุดนี้เลยแล้วก็ ยู ยี่สิบเอ็ด เนี่ยเจ็ดเกมแล้วก็ ยูฟ่า ยู สิบเก้า นะครับผมหนึ่งเกมนะครับผมทำประตูได้เนี่ย ยู สิบแปด พรีเมียร์ลีกเลยนะครับสองประตูกับสองแอสซิสต์นะครับผมประมาณนี้นะครับผมสำหรับเดอริกอาบูนะครับผมก็ ตอนนี้อยู่ชุดสำรองของเชลซีนะครับแล้วก็ขึ้นมาซ้อมชุดใหญ่นะครับผมไม่ชัวร์ว่าเกมสุดสัปดาห์กับแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยจะได้รับโอกาสหรือเปล่านะครับผมสำหรับเดอริกอาบูก็ ฝาก เอาไว้ให้เพื่อนๆแฟนเชลซีทุกคนได้ทำความรู้จักนะครับผมถ้าผิดพลาดยังไงก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับ เดอริกอาบูนะครับผมเพราะว่าเชลซีเนี่ยให้ ลงข้อมูลไว้ในเว็บไซต์เลยก็คือ เจ้าตัวนะครับก่อนหน้าเนี่ยเคยเจ็บหนักมาก่อนนะครับผมปลายซีซั่นที่แล้วนะครับแต่ว่า ก็ทำผลงานได้น่าประทับใจและมีฟอร์มโดดเด่นมากในเกม เอฟ เอ Youth Cup กับ Blackpool นะครับผมแล้วก็คือฤดูกาลที่แล้วที่เชลซีเข้าไปถึงรอบรองแล้วแต่แพ้ Nottingham Forest นะครับอันนี้ที่ผ่าน Blackpool มาคือน่าจะเป็นรอบที่หกนะครับผมนะไม่แน่ใจว่ารอบกี่ทีมนะแต่ว่ารอบรองเนี่ยแพ้ Nottingham Forest นะครับแล้ว Nottingham Forest ไปเจอกับ Man United ชุดชุด U ชุด Youth Cup อะนะครับผม เอฟ เอ Youth Cup แล้วก็เป็นแมนยูที่ได้แชมป์ไปในฤดูกาลที่แล้วนะครับฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผมแต่ว่าเชลซีตกรอบรองชนะเลิศครับยังไงก็ฝากเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับยังไงก่อนจากไปนะครับอย่าลืมนะครับชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง HeartOfBlue ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับผมสำหรับวันนี้ในช่วง Academy of Blue ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับผมสวัสดีครับ